สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำนะคะสำหรับหัวข้อส่องคนรักเก่านะคะ ก็เป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสลับข้างกันได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นนะคะ จะดีที่สุดเนาะ3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งถ้าเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อยากจะกดเข้ามาดูเป็นไปได้ค่ะว่าพลังงานเรา sync เชื่อมโยงถึงกันสามารถกดเข้ามาดูได้เลยเนาะเพราะว่าออมก็จะเช็คพลังงานหลักสำทับให้อีกชั้นหนึ่งอยู่แล้วตรงนี้นะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่อยากจะดูดวงกับออมนะคะ ก็สามารถที่จะ add ไลน์สอบถามคิวกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยว วันลอยกระทงนะคะ เราจะมีการจุดเทียนนะคะ จะบูชาเทียนอิติปิโสรัตนมาลานะคะ เป็นเทียนที่ใช้จุดเพื่อบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะคะ สรรพคุณก็คือช่วยในเรื่องของให้แคล้วคลาดกับภยันตรายต่างๆนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจเนาะเทียนอิติปิโสรัตนมาลานะคะ จะจุด 15 พฤศจิกายน 67 ใกล้แล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะจุดต้องติดต่อล่วงหน้าเพราะเป็นเทียน handmade ปั้นมือนะคะทุกคนนะ เทียนอิติปิโสรัตนมาลานะคะ จุดวันลอยกระทง 15 พฤศจิกายนนะคะ ติดต่อหลังไมค์กันได้เลยนะคะ ก็รวมไปถึงสินค้าผลิตภัณฑ์สายมูของออมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็รวมไปถึงยันหนุนดวงด้วยนะคะ ก็จะมีลิงก์ใต้คลิปนี้ให้กดเข้าไปเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์สายมูของออมได้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์สอบถามก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาละทีนี้ก็มาเข้าเรื่องเนาะ ชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก อย่างที่บอกไปนะ เราจะต้องเช็คพลังงานหลักนะคะ เพื่อดูความ sync กันเนาะว่ากดเข้ามาดูแล้วเนี่ยพลังงานหลักมันใช่ของคุณจริงๆหรือเปล่านะคะ พลังงานหลักใช่ของคุณไหม ส่องคนรักเก่าธาตุน้ำขอพลังงานหลักของคุณธาตุน้ำคุณที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ พลังงานหลักของคุณคืออะไรนะคะ Four of Pentacles นะคะ ประหยัดมัธยัสถ์รักตัวเองมี safe zone นะคะ นี่คือคำนิยาม 6 ไม้เท้านะคะ แล้วคุณจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ด้วย บางคนตั้งเป้าเก็บเงิน ล้านแรกแสนแรกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากประหยัดก็ต้องทำให้สำเร็จ อยากเก็บเงินก็ต้องทำให้สำเร็จ มีเป้าหมายชัดเจน อยากรักตัวเองฉันก็ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ ฉันต้องรักตัวเอง โอบกอดตัวเองได้อย่างแท้ทรู ต้องทำให้สำเร็จให้ได้นะคะ Six of Cups นะคะ ใต้สำรับ1ไม้เท้านะคะ พลังงานหลักของชาวธาตุน้ำที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ หลายๆเคสที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ออมมองว่าเอาเรื่องการงานมาเป็นหลักนะ แต่ว่าการงานของคุณเนี่ยมันไปผูกพันแล้วก็ยึดโยงอยู่กับคำว่า ประวัติศาสตร์ของโบราณของเก่าของมือสอง ความรู้พรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่กำเนิดนะคะหรือจะเป็นสิ่งเก่าๆในอดีตก็ตามนะคะเช่นอะไรเจ้านายเก่าลูกน้องเก่าหัวหน้างานเก่างานเก่าอะไรก็ตามนะคะเอาว่ามันพ่วงกับคำนั้นด้วยนะเพราะนั้นแล้ว พลังงานหลักของชาวธาตุน้ำก็เลยเป็นคำว่าอาจจะเอาเรื่องงานมาเป็นหลักเอาเรื่องของความสำเร็จ นะคะในชีวิตเป็นหลัก นะคะไม่ว่าคุณจะอยากเก็บเงินอยากประหยัดอยากมี safe zone รักตัวเองนะคะ หรือว่าดูแลสุขภาพตัวเองเอาว่าคุณกำลังมุ่งมั่นตั้งใจมากๆเลยว่าคุณจะต้องทำสิ่งนั้นให้สำเร็จให้ได้ นะคะในบางเคสมีโอกาสเรื่องของการงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะมีเป็นเรื่องการงานใหม่ๆเป็น passion ใหม่ๆเป็นโอกาสใหม่ๆที่เข้ามานะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ออมมองว่าอาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนคุยผ่านโซเชียลออนไลน์เป็นใครบางคนที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกได้เลยว่าอยากจะให้มันประสบความสำเร็จให้ได้นะคะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงกักกักเป็นความสัมพันธ์ในเชิงแบบ อาจจะไปในความสัมพันธ์นั้นๆแบบมี safe zone หรือคุณไปในความสัมพันธ์นั้นๆแบบกักกักแต่ว่าพลังงานมันบ่งบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นในลักษณะของกัลยาณมิตรเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะเป็นกัลยาณมิตรเป็นเหมือนมีความเป็นเพื่อนสนิท นะคะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะนี่คือพลังงานหลักของคุณ นะ <coughs> ถ้าตรง 60% นะคะไปต่อได้เลยนะ บางคนเนี่ย มีความรู้สึกนึกคิดนะคะ ไปในอดีต เช่น คิดถึงความสำเร็จในอดีต คิดถึงเพื่อนเก่าในอดีตนะคะอยากมีเงินเก็บให้เท่ากับในอดีตที่เคยมีก็ได้นะคะจะเป็นคำว่า ของโบราณมือสองของสะสมเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าแฟนเก่าเจ้านายเก่านะคะสิ่งเก่าๆในอดีตความทรงจำอะไรทั้งหลายแหล่เนาะ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะ เอาละมาค่ะ เอ้ยลืมทักบางเคสบางคนกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าก็ได้นะ นะคะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่มาคุยกันใหม่มาทักทายกันอีกรอบนึงกับคนเก่าก็ได้นะเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย เอาล่ะพลังงานหลักของเขาบ้างนะคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำนะคะพลังงานหลักของเขาคือ Nine of Pentacles นะคะ เขาอาจจะมีเงินมากกว่าคุณก็ได้นะ <laughs> Nine of Pentacles นะคุณต้องประหยัดแต่เขาสามารถใช้จ่ายได้อย่างมีอิสระเสรีนะคะNine of Pentacles พลังงานคนรักเก่าของคุณThe Star นะคะชาวกุมเป็นคนมีชื่อเสียงก็ได้ นะคะ Seven of Wands นะคะ ใต้สำรับ Nine of Swords นะคะ คนรักเก่าของชาวธาตุน้ำพลังงานหลักของเขา ออมมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอยู่ในจุดที่ เหมือนกดดันตัวเองบางอย่างนะ เขามีความหวังความฝันอะไรบางอย่าง ที่กดดันตัวเอง กำลังปฏิเสธ สถานการณ์ ที่ดูแล้วมันมีความกดดันตัวเอง แสดงว่าเขามีความย้อนแย้งนะคะ เขาอาจจะอยู่ในจุดที่สมมตินะมีเงินใช้ มีชื่อเสียง มีเสน่ห์ แต่เขากลับปฏิเสธมันนะคะ เขากลับรู้สึกว่าเขา อยู่ในจุดที่มีนะ แต่ทำไม มันไม่ค่อยมีความสุขก็ได้ นะคะ ในบางเคสตัวเขาเนี่ยอยู่ในจุดที่ สมมุตินะคะว่าเขามีความหวังความฝันว่าจะมีอิสรภาพทางการเงิน นะคะ มีความหวังความฝันว่าจะมีอิสรภาพทางการเงิน แล้วเขาดันรู้สึกมันกดดันตัวเองอะ มันกดดันตัวเอง นะคะ แล้วบางทีการกดดันตัวเองของเขาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มาจากเขาซะทีเดียว มันมาจากคนรอบข้างก็ได้ คนรอบข้างอยากเห็นเขารวย คนรอบข้างอยากเห็นเขามีชื่อเสียง นะคะ เขาเป็นความหวังให้กับ คนรอบข้าง เป็นคนแคร์คนรอบข้างก็ได้ แคร์คนรอบข้าง แคร์เสียงของคนอื่นๆ จนกระทั่ง เอามาเครียด เอามาทุกข์ เอามากดดันตัวเอง นะคะ แสดงว่าคนคนนี้ณตอนนี้เขาดูไม่ค่อยมีความสุข นะคะ ดูเหมือนไม่ค่อยมีความสุข แล้วในบางเคสแอบแอนตี้ต่อต้านสังคมนะคะ แอบแอนตี้ต่อต้าน เสียงที่จะเข้ามาบอกเขาว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นน่ะ แม้ว่าพลังงาน2ใบแรกจะเป็นพลังงานในเชิง เป็นอดีตหรือเป็นตัวตนก็ตามเนี่ยนะ ที่เขาดูจะเฮ้ยมันก็มีอิสระเสรี ดูมีชื่อเสียง ดูมีเสน่ห์ หรือดูมีเงินใช้สบายมือ แต่เขากลับไม่ค่อยมีความสุขอะ ถ้าเขาอยู่ในความรักความสัมพันธ์เนี่ย ออมมองว่าก็เป็นไปได้นะคะว่า ความสัมพันธ์นั้นๆก็ อยู่ในจุดที่บล็อกกันก็ได้นะคะ มีความสัมพันธ์เจอใครบางคนแต่ว่าไม่อยากคุยเยอะ หรือมีการบล็อกกันอยู่ กับความสัมพันธ์นั้นๆนะคะ น่าจะประมาณนี้นะพลังงานหลักของเขาเนี่ย เอาล่ะ เรามาดูกันซิว่า คนรักเก่าของชาวธาตุน้ำตอนนี้เลยนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงคุณ มีไพ่ชาวมีนนะคะ มีไพ่ชาวกรกฎ เขารู้สึกยังไง ในเคสที่เขา move on ในกรณีคุณกับเขาเงียบมากๆ เขาเหมือนกับ รู้สึกโดดเดี่ยวนะ รู้สึกโดดเดี่ยว แล้วก็ ยังมีพลังงานลบๆ จากความสัมพันธ์เนี้ยอบอวลอยู่ แต่เขาอาจจะพยายาม move on ออกจากความเหงา ความอ้างว้าง พลังงานลบๆ ที่เคยได้จากคุณ หรือว่าที่เคยมีในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ นะคะ แต่ว่าการ move on ของเขาอะ มันเป็นการ move on ในลักษณะที่ เมื่อไหร่ฉันจะ ตัดใจได้จริงๆสักที เมื่อไหร่ฉันจะ move on จากธาตุน้ำได้จริงๆสักที นะคะ หรือเมื่อไหร่ฉันจะสนใจใครสักคนหนึ่ง หรือมีใครสักคนหนึ่งมาทำให้เขาเนี่ย รู้สึกว่าน่าคบหาน่าผูกมิตร เขาอาจจะรู้สึกว่าในขณะที่กำลัง move on แล้วจะมีใครเข้ามาเนี่ย ทำไมมันไม่เจอคนที่ดูแล้ว ทำให้เขา move on จากชาวธาตุน้ำได้จริงๆสักที หรือทำไมไม่เจอใครสักคนหนึ่งที่จะทำให้เขาสนใจได้จริงๆ การ move on ของเขาอะมันเป็นการ move on ในลักษณะที่พยายามอะเป็นการพยายามหนีโลกใบหนึ่งเพื่อไปมีโลกใบใหม่ ซึ่งเขาทำแบบยังเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่เขาจะมีโลกใบใหม่ได้ หรือเมื่อไหร่เขาจะ move on ไปได้จริงๆ หรือเขาอาจจะยังเฝ้ามองชาวธาตุน้ำอยู่ก็ได้ ต่อให้ move on นะคะ ทีนี้ถ้าคุณกับเขาไม่ได้เงียบขนาดนั้น คุณรู้ได้เลยว่าเขาไม่ได้ move on เพราะว่าคุณกับเขายังป้วนเปี้ยนกันอยู่ในชีวิตนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไง เขาก็รู้สึกว่ายังอยากรักษา connection นี้ไว้นะ ยังอยากพยายามรักษา connection นี้ไว้ เพราะว่ายังอยากเห็นคุณอยู่ในชีวิตอยู่อะ มันผูกพัน ไม่มีคุณแล้วมันเหงา นะคะ ขอ รักษา connection นี้ไว้ก่อน เพื่อให้ได้ยังเห็นคุณอยู่ นะคะ เพื่อที่จะยังได้เห็นคุณอยู่ในสายตา ต่อให้ไม่เป็นอะไรกันก็ไม่เป็นไร อะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับน้ำอีกบ้าง คนรักเก่าของคุณรู้สึกยังไงกับคุณอีก มีไพ่ชาวพิจิก มีไพ่ชาวธนู ออมรู้สึกว่าเขาพยายามปฏิเสธ ความผูกพัน คือเขาพยายามบอกตัวเองว่า ฉันมีบทเรียน ฉันมีแผล ฉันมีกำแพง ฉันไม่อยากสนใจ ความรู้สึก หรืออะไรละที่มีกับชาวธาตุน้ำ พยายามไปบ้างาน พยายามไปโฟกัสงาน หาสิ่งที่จะสนใจมากกว่า เพื่อที่จะ จบ กับคุณให้ได้ อยากจะเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเองนะคะ อยากเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น อยากมีแรงบันดาลใจดีๆ นะคะ อยากจะเยียวยาตัวเองให้สมบูรณ์ อะไรเงี้ย โดยการที่พยายามปฏิเสธ นะคะ ความรู้สึกลึกๆที่จริงๆเขาอะยังรักยังผูกพัน หรือว่า ยังจริงๆยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ แต่เหมือนพยายามหาอย่างอื่นมาชดเชยอะ เพื่อให้มันจบ เพื่อให้มันขาด หรือเพื่อให้ความรู้สึก ทั้งหลายแหละมันได้เปลี่ยนแปลง เพราะเขาอยากเยียวยาตัวเองอะ เขาไม่ได้อยาก ติดอยู่กับความรู้สึกผูกพันรักคุณแบบนั้นแล้ว เพราะว่าคือเขาบอกว่า ประสบการณ์ที่เขาได้รับมา มันทำให้เขาไม่อยากติดอยู่กับความรู้สึกเดิมๆนะคะ เพียงแต่เขายังไปไม่ได้อะ เขายังไปไม่ได้จริงๆ มันยังอยู่ในระหว่างทางที่เขาจะเยียวยาความรู้สึกของตัวเขาเอง นะคะ แต่ออมว่าเขาก็ทำได้ในระดับหนึ่ง คือเรื่องงาน เรื่อง passion ใหม่ๆ อาจจะช่วยทำให้เขา ไม่สนใจคุณได้ แต่มันแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะ คือออกแนวเหมือนอึดอัดใจที่ยังต้องรักผูกพันกับคุณทั้งๆที่พยายามปฏิเสธอะ พยายามแบบเตือนตัวเองว่าประสบการณ์และบทเรียนมันควร ฉันควรที่จะต้องเยียวยาตัวเองนะ เพราะว่าประสบการณ์และบทเรียนที่ผ่านมามันมากพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูอยากจะลืมให้ได้ อยากจะจบเหมือนกันน่ะ แต่มันยังไม่ได้ไง เขารู้สึกยังไงอีก มีไพ่ชาวมีนนะคะ โอ้ อยากจะตัดให้ได้เนาะ แต่ว่ามัน ออมว่าเป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาอาจจะมี 1ถ้วยเนี่ย อาจจะแบบ เอ้ย จริงๆเขาก็มีความรักใหม่ๆเข้ามา แล้วอยากจะทำความรักครั้งใหม่ให้สำเร็จ หรืออยากลองนะ อยากทดลองเหมือนกันน่ะ เพื่อที่จะไปจากคุณให้ได้อะ แต่ว่า ออมรู้สึกว่ามันยังคิดถึงอยู่นะคะ มันยังคิดถึง มันยังผูกพันอยู่ พยายามไปมีความรักครั้งใหม่ นะคะ เพื่อให้มัน เพื่อไป เพื่อให้ลืมคุณน่ะ เพื่อให้ลืมคุณหรือเพื่อให้ move on ได้ แต่มันยังไม่ได้อะ มันยังรัก มันยังคิดถึง เพราะว่า คือความเป็นคู่หรือสายใยที่มีมันผูกพันเหนียวแน่นเหลือเกินเนาะ เป็นพลังงานของคนที่พยายามตัดใจจริงๆนะ พยายามจะตัดใจอะ ถึงขั้นว่าต้องแบบ ถ้ามีคนใหม่ๆเข้ามา เขาก็จะเอาคนเหล่านั้นเนี่ย มาเพื่อที่จะทำให้แบบ move on ในเชิงความรู้สึกกับคุณ ไปได้อะนะคะ คนรักเก่าชาวธาตุน้ำเขาอยากกลับมาหาคุณหรือเปล่าคะ คนรักเก่าธาตุน้ำอยากกลับมาหาคุณไหมมีไพ่พฤษภ อยากกลับมาไหม เขาไม่แน่ใจ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันเคยผูกพันแล้วก็เคยสนิทกันมากๆนะคะ แล้วไอ้การที่เขาพยายามใช้สมองหรือพยายามตัดใจหรือพยายามใช้เหตุใช้ผลน่ะ มันทำให้เขาไม่แน่ใจอะว่าเขาจะสามารถตัดใจจากคุณได้จริงๆไหม เพราะว่าไม่แน่ว่าพวกคุณนั้นยังมีภาระร่วมกันอยู่ก็ได้ไง นะคะ เรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องภาพลักษณ์ทางสังคม หรือในบางเคสยังเป็นแฟนกันอยู่เลย แต่มันแค่เลิกกันในทาง รู้กันเองว่าเลิกกันอะไรเงี้ย แต่ภาพลักษณ์ทางสังคมยังเป็นแฟนก็ได้มันเลยกลายเป็นต้องประคับประคอง เพราะฉะนั้นแสดงว่าบางเคสเนี่ยยังเป็นแฟนกันอยู่ในเชิงของสังคมอะนะคะ มันเลยต้องประคับประคองภาพลักษณ์ตรงนั้นก็ได้ นะคะ ภาพลักษณ์ต้องประคับประคองภาพลักษณ์ตรงนั้น ยังมีความรับผิดชอบอะไรร่วมกันอยู่ นะคะ ทีนี้ในเคสที่พวกคุณไม่ใช่แฟนกัน ไม่ใช่แฟนกันนะ คือเป็นคนรักเก่าจริงๆ ถามว่าเขาอยากกลับมาไหมเนี่ย ออมว่าเขาไม่แน่ใจนะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันทำให้เขาอาจจะรู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน เขาไม่อยากต้องทุ่มเทฝ่ายเดียว สมมตินะ เขาไม่อยากต้องทุ่มเทฝ่ายเดียว ไม่อยากแบกรับอะไรต่างๆ อยู่ฝ่ายเดียวแล้ว บางครั้งความสัมพันธ์นี้ก็ทำให้เขาหงุดหงิด รำคาญใจได้เหมือนกันนะ อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง แล้วในบางเคสเนี่ย เขามีแฟนของเขาอยู่แล้ว คุณมีแฟนของคุณอยู่แล้ว การจะกลับมานะคะ หากัน เขาบอกว่า โห มันเป็นไปไม่ได้หรอก พยายามปฏิเสธอะนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากกลับมาไหม มันเลยลงคำว่า ไม่แน่ใจ นะคะ ไม่แน่ใจว่าอยากกลับมาไหม งั้นเขาอยากให้ชาวธาตุน้ำกลับไปหาเขาไหมคะ เขาอยากให้ชาวธาตุน้ำกลับไปหาเขาไหม อยากให้ชาวธาตุน้ำกลับไปหาเขาไหม มีไพ่ชาวมีนนะคะ อยากให้ชาวธาตุน้ำกลับไปไหม มันเป็นความรู้สึกลึกๆนะ เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกว่าเขาอยากให้คุณกลับไปนะคะ แต่ว่าเขารู้สึกอยู่ลึกๆว่า ถ้ากลับไปก็ดีเพราะ Lover แสดงว่าเขายังรู้สึกกับคุณในเชิงแบบชู้สาวอยู่นะแต่ในบางเคสจะเป็นคำว่า ฉันไม่ได้สนใจเรื่องการที่ชาวธาตุน้ำจะกลับมาแต่เอาเงินมาคืนฉันด้วยสมมุตินะในบางเคสนะคะเอาเงินมาคืนฉันด้วยฉันยังจำได้อยู่นะว่าเธอเคยยืมตังค์ฉันไป หรือเขาจำได้ว่าเขายืมตังค์คุณไป นะคะเขาก็อาจจะกังวลว่าถ้าคุณกลับมาคุณจะมาทวงตังค์เขาหรือเปล่าก็ได้นะคะ แล้วในบางเคสว่าคุณเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันเนี่ย เอาว่าเขาอาจจะแอบรู้สึกลึกๆว่าอยากให้กลับมาทำมาค้าขายทำอะไรร่วมกันอยู่ก็ได้ไง นะคะถ้าจะกลับมาอาจจะเป็นในเชิง partner คู่หูหุ้นส่วนนะอยากให้ชาวธาตุน้ำกลับมาไหมคำตอบคือ ก็กังวลใจอยู่ดีแหละ นะคะกังวลใจอยู่ดีว่าจะทวงตังกันไหมอะไรไหมหรือ ไม่แน่ใจแม้จะยังรู้สึกชู้สาวนะคะ แต่แค่อยากให้คุณเอาเงินมาคืนก็ได้ในบางเคสก็คือเป็นเรื่อง partner คู่หูหุ้นส่วนนะ รู้สึกอยู่ลึกๆว่าอยากให้กลับมาทำอะไรร่วมกันอีกอะไรเงี้ย งั้นเบื้องต้นเอาอย่างนี้แล้วกันเขาอยากให้คุณกลับมาไหมก็ถ้ากลับมาเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันเป็นรักทางเลือกหรือกลับมาดูแล take care กันกลับมาพูดคุยมาปรึกษาหารือกันน่าจะยังอยากให้คุณกลับมานะคะกลับมาทิศทางนั้นนะ เอาล่ะงั้นถามว่าแล้วเขาอยากเป็นแฟนชาวธาตุน้ำไหมเขาอยากกลับมาเป็นแฟนคุณอีกไหม คนรักเก่าของชาวธาตุน้ำเขาอยากกลับมาเป็นแฟนคุณอีกไหม มีไพ่ชาวเมษนะคะ อยากกลับมาเป็นแฟนคุณอีกไหม ไพ่ชาววันอาทิตย์หรือราศีสิงห์ อยากกลับมาเป็นแฟนอีกไหม อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าเขาอาจจะอยู่ในจุดที่มีทางเลือกแล้วนะออมว่านะ ความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาเนี่ยตอนนี้เป็น friend zone กันเป็นเพื่อนกันหรือว่ามีความเกี่ยวข้องกันในสังคมบางอย่างก็ได้แล้วเรื่องความรักความสัมพันธ์ออมมองว่าเขายังอยากพักอยู่นะ ยังอยากพักอยู่เพราะว่าเขามี project เขามีโอกาสดีๆเข้ามาเขากำลังรอโอกาสดีๆในชีวิตเช่นรอทางเลือกดีๆรอตัวเลือกดีๆนะคะหรือรอ project การงานที่จะดีๆอยากจะพักเรื่องความรักไว้ก่อนเพราะฉะนั้นออมมองว่าคงไม่ใช่ตอนนี้ นะคะไม่ใช่ตอนนี้ที่เขาจะอยากกลับมาเป็นแฟนกับคุณนั้นน่าจะไม่ใช่ในตอนนี้แต่ก็ไม่แน่ถ้าในอนาคตนึกออกใช่ไหมถ้าในอนาคต อาจจะยังมีการรออยู่ นะคะว่าจะได้กลับมาเป็นแฟนกันหรือเปล่าแต่อาจไม่น่าใช่ตอนนี้ แล้วเขาจะ take action ยังไงกับน้ำไหมนะคะ คนรักเก่าธาตุน้ำตัวเขาเองจะ take action อะไร หรือเปล่า take action อะไรหรือเปล่า ออมว่าถ้า take action มันไม่น่าใช่เรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะเพราะว่าตัวเขาได้คิงดาบใบแรกด้วยนะคะ คือเขาค่อนข้างที่จะยึดติดอยู่กับกรอบความคิดของตัวเองบางอย่าง หรือว่ามีกำแพงกับคุณก็ได้ แล้วสิ่งที่เขาจะจริงจังมากที่สุดก็คือความสุขของเขาเอง อยากตักตวงความสุขใส่ตัว หาความสุขใส่ตัว ไม่อยากปวดหัวเรื่อง ความรัก หรือว่าไม่อยากปวดหัว อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ เช่น ความสัมพันธ์นี้มันยังมีทิฐิมานะ มีอีโก้ การเอาชนะอะไรกันบางอย่างก็ได้ที่ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย การที่จะ กลับมาเป็นแฟนกันน่ะ เอ๊ย ไม่ใช่ <chuckles> อะไรนะ การที่เขาจะ take action น่ะ ในความสัมพันธ์เนี้ยบางทีอะ เฮ้ย มันอาจจะยิ่งสร้างรอยร้าวนะคะ การที่เขาจะมาทำอะไรในความสัมพันธ์นี้เยอะๆ มันอาจจะทำให้ดูแล้วเหมือน มันทำให้ปวดหัวเสียมากกว่าหรือเปล่า นะคะ มันก็เลยไม่ใช่การ take action ในเชิงความรัก แต่อาจจะมีบ้างนะคะ ในทิศทางเช่น ยังมีการส่งข่าว ยังมีการทำอะไรบางอย่างในโซเชียลออนไลน์นะคะ ยังมีการ ทำให้ได้รู้ข่าวสารกันและกัน อันนี้เป็นไปได้ แต่ดูไม่ใช่การทำอะไรเยอะอะนะคะ เขาจะ take action อะไรกับน้ำอีกบ้างไหม มีไพ่วันเสาร์นะคะ ชาวกรกฎวันจันทร์ เขาจะ take action อะไรอีกไหม ชาวกรกฎ ในบางเคสจะมีการส่องอย่างต่อเนื่องเลย ส่องอย่างต่อเนื่อง มากดไลค์ กดหัวใจ นะคะ ตลอดเลย คือยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ยังจะทำให้ป้วนเปี้ยนกันอะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาส่อง มากดไลค์ มากดหัวใจ มาอะไรเพื่อให้รู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้ นะคะ เขายังอยู่ตรงนี้นะ อะไรเงี้ย ยังไม่ได้ไปไหนนะ อะไรเงี้ย นะคะ แต่ในบางเคสจะมีการเดินทางด้วยซ้ำนะ เนี่ย ยังมีการเดินทางไปๆมาๆหากันอยู่ เป็นไปได้เหมือนกัน นะคะ ถ้าเป็นเคสที่เขา move on อยู่ เอาว่าเขาก็ น่าจะห่างจากคุณไปอะ แล้วมันก็ทำได้แค่ส่อง ในเคสที่ move on แล้วเงียบจริงๆ เอามาว่าเขาพยายามตัดใจไปมีคนอื่นๆนะคะ แล้วก็แบบหว่านเสน่ห์นู่นนั่นนี่ มีคนอื่นๆไปพยายาม move on ไปอะ เพียงแต่มันยังผูกพันหรือยังรู้สึกถึงคุณได้อยู่อย่างลึกซึ้งแค่นั้นเอง นะคะ โอเค แล้วแบบนี้ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไง โอกาสกลับมาหากัน โอกาสกลับมาคืนดีกันมีบ้างหรือเปล่านะคะ คนรักเก่าชาวธาตุน้ำทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ มีไพ่ชาววันเสาร์ชาวมีนนะคะ ทิศทางแนวโน้มเหรอ กรณีมีรอยร้าวมีระยะห่างออมว่าจะเงียบเลยล่ะคือห่างจริงๆคือไม่มีอะไรแล้วนะคะเป็นเพียงแค่ความรู้สึกผูกพันลึกๆที่ยังรู้สึกถึงกันได้โผล่ขึ้นมาเป็นแวบแวบแวบในห้วงของความทรงจำในห้วงของความรู้สึกนะคะแต่ถ้าพวกคุณยังป้วนเปี้ยนกันเนี่ยออมมองว่าจะมีระยะห่าง เนื่องจากมีการตีตัวออกห่างมีรอยร้าวมีการอยากเอาชนะทิฐิมานะต่อกันบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถที่จะมองหน้ากันในลักษณะของแฟนหรือคนรักได้ นะคะก็แค่ป้วนเปี้ยนกันบางอย่างป้วนเปี้ยนกันไปกันมาทำให้อึมครึมทำให้บรรยากาศไม่ชัดเจนไป นะคะแต่ไม่น่าใช่ในเรื่องราวของความรักนะกรณีเคสที่ป้วนเปี้ยนนะคะ แต่ดูพวกคุณดูผูกพันน่ะมันยังมีความผูกพันกันอยู่นะ คนรักเก่าธาตุน้ำเขาอยากบอกอะไรคุณ คนรักเก่าธาตุน้ำเขาอยากบอกคุณว่า เขาอยากจะเก็บ ช่วงเวลาดีๆสำหรับรักครั้งแรก เช่นถ้าคุณเป็นรักครั้งแรกของเขาแน่นอนเขาจะไม่มีวันลืมคุณแต่ถ้าคุณไม่ใช่รักครั้งแรกของเขาเอามองว่าเขายังจำรักครั้งแรกของเขาได้นะเขามีความทรงจำเกี่ยวกับรักครั้งแรกที่เขายังไม่สามารถลืมได้ แล้วเขาก็เนี่ยเขารู้สึกคิดถึงคุณแบบลึกๆนะคะเป็นความรู้สึกลึกซึ้งในการคิดถึงคุณแล้วเขากำลังมองหาของขวัญและการเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างเช่นพวกคุณยังป้วนเปี้ยนกันไงเขาก็ยังหวังว่า คนรักเก่าแต่ว่าในแบบ อะไรนะโอกาสพิเศษอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีของขวัญของฝากกันบ้างไหมสมมตินะ เขาบอกว่าเขากำลังเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบากที่ต้องการความเป็นเพื่อนเพื่อที่จะปรึกษาอะไรกันบางอย่างอยู่เขายังต้องการคุณอยู่นั่นแหละนะคะ เขาต้องการการมุ่งมั่นที่จะประกาศความรักกรณีถ้าพวกคุณยังป้วนเปี้ยนนะ ยังป้วนเปี้ยนกันเขาก็แค่อยากจะรู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมยังชอบยังมีใจไหมและยังอยากให้กลับมาหากันหรือเปล่า แสดงออกให้เขารู้หน่อยซิว่าคุณต้องการความรักความสัมพันธ์กับเขาแบบไหนยังไงก็ได้นะคะ เขาบอกว่าเขาต้องการความตื่นเต้นแล้วก็ความลึกลับ หรือว่าเขารู้สึกว่าสมมุตินะคุณกับเขาเนี่ย ไม่ได้ชัดเจนอะไรกันนะเป็นคนรักเก่าที่ป้วนเปี้ยนกันแบบไม่ชัดเจนอะไรกันเขามองว่ามันก็น่าตื่นเต้นดีเนาะลักษณะนี้นะคะมันก็น่าตื่นเต้นดีเนาะแบบไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วก็ดูแบบ ก็แค่ป้วนเปี้ยนกันมันก็ตื่นเต้นดีก็ได้นะคะหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มองหาความรักที่จริงจังก็ได้นะในตอนเนี้ย เขาบอกว่าเขาต้องการความตื่นเต้นความรักที่ไม่ต้องเปิดเผย นะคะ อยากจะ เขาอาจจะมีความรักของเขาก็ได้ไง ของฝั่งเขาเองอะนะ เป็นใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็ไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์กัน มันก็สนุกดี มันก็ตื่นเต้นดีก็ได้นะ เขามีข้อความอะไรอยากบอกน้ำอีกค่ะ เขาบอกว่าคำพูดบางคำก็ทำให้เขาเจ็บได้นะ ชาวธาตุน้ำนะคะ เขาบอกคุณนะผิด <laughs> ชาวธาตุน้ำผิด ถึงเวลาที่ชาวธาตุน้ำต้องพิสูจน์ตัวเองแล้ว คุณเป็นฝ่ายผิด คุณต้องพิสูจน์ตัวเอง แล้วเขาถามว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ดูเกรี้ยวกราดยังไงพี่กลนะ เขาบอกว่าเราควรต้องเบรก หรือว่าต้องชะลอความสัมพันธ์นี้แล้วล่ะ ต้องไปกันช้าๆหน่อยนะคะ แต่เขาก็อยากทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อคุณนะ คือเอาจริงความสัมพันธ์นี้มันทำให้เขาทั้งรักทั้งเกลียดอะจากพลังงานตรงเนี้ย คุณน่ะทำให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันทำให้เขาทั้งรักทั้งเกลียด ออมสัมผัสได้เลยนะคะ เขาต้องการพื้นที่นะคะ สาเหตุที่เขาทำตัวคลุมเครือไม่ชัดเจน แค่อยากจะป้วนเปี้ยนกับคุณ เพราะเขาต้องการ พื้นที่ส่วนตัวของเขานะคะ ที่เขาจะไปตักตวงความสุขให้ตัวเองก็ได้เนาะ ทั้งรักทั้งเกลียดนะ <laughs> ใครอยากจุดเทียนนะคะ วันลอยกระทงนะคะ เทียนอิติปิโสรัตนมาลานะคะ วันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 จะจุดแล้ว ติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะคะ เป็นเทียน handmade ปั้นมือนะคะ ต้องติดต่อหลังไมค์ติดต่อล่วงหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์ คอมเมนต์ หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อช่องนะคะ แล้วก็ฝากให้ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย